ก็สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต build ไอ Auto Bomb Bleed Slam ของเรานะครับ โดย โดยแบบอัปเดตกันเร็วๆเลยนะ รอบนี้ผมจะใช้เป็นไอตัว Timeless Jewel อันใหม่ด้วยนะครับ เป็น Undying Hate นะครับ หลักๆก็คือให้เอาตัวแบบ Command ของมันนะเป็นตัว Techrot นะครับ ก็คือแบบมีมีคำว่า Techrot ในตัว Jewel ก็พอนะครับ ไม่ต้องมีสนตัวเลข ไม่ต้องสน mod อย่างอื่นนะ เราไม่ได้ใช้นะครับ เอาแค่ Techrot ก็พอ ถ้าเราใส่เป็นตัว Techrot เนี่ยเราจะได้ เราจะได้เป็น keystone นะครับ ที่เรียกว่า Sacrifice of Blood นะครับ อธิบายคร่าวๆของไอ keystone นี้ก็คือ เอาแบบเอาแบบอธิบายง่ายๆเลยนะ ก็คือเราจะได้เลือดคืนนะครับ จากการที่เราใช้ skill ที่มันเอาเลือดจ่ายครับ เราจะได้เลือดคืนทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเลือดที่ได้เนี่ยจะค่อยๆ ได้คืนภายในระยะเวลา แปด วินะครับ ก็คือแบบขึ้นวิละ หนึ่ง จนครบ แปด วิอะไรประมาณนั้นนะครับ เราจ่ายไป พัน เราก็จะได้แบบวิละแบบหารเอาเอา พัน ไปหารแปดอ่ะแล้วก็ขึ้นต่อวินาทีนะครับ โดยที่แบบจ่ายไปเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมัน stack กันได้ด้วยนะ ไม่ต้องแบบเดี๋ยวมันก็ขึ้นจนครบอ่ะเอาคร่าวๆก็ประมาณนี้ แต่ว่าไอการที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นเป็นแบบ regen นะครับ มันไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆ มันเป็นมันเป็นแบบประเภท regen เพราะฉะนั้นเราสามารถคูณคูณคูณไปโบนัสตรงนี้ได้นะครับ โดยการอัพพวก passive ที่เกี่ยวกับการ regen นะครับ จากปกติเราจะได้เท่าที่เราจ่ายไปถูกไหมอ่า แต่ว่าถ้าเราอัพพวก regen rate เพิ่มไปด้วยนะครับ อย่างใน passive ตอนนี้อัพไปตรงนี้ สามสิบ ใช่ไหมตรงนี้อีก ยี่สิบ แล้วก็เจิมตรงนี้อีก ยี่สิบ แล้วก็มี node ตรงนี้อีกนะครับ ก็คือเราจะได้คืนมาเยอะมากๆครับ เยอะกว่าที่จ่ายไปพอสมควรนะครับ ในในตัวอย่างนี้น่าจะร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะคูณแล้วก็คือถ้าเราใช้เลือดไล่ skill ครับ ไปเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้เลือดคืนมากกว่านั้นนะครับ แล้วมันจะทบกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไล่ไปทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เราไล่ต่อเลย มันก็จะแบบไปทบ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 กันไป มันไม่ได้มีแบบ มันไม่ใช่ stack ไม่ได้นะครับ skill มัน stack ได้ อ่ะ มันทำให้ยิ่งเรากระโดดมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะ regen เลือดกลับมามากเท่านั้นนะครับ มากกว่าที่เราจ่ายไป จนสุดท้ายอ่ะ มัน regen เยอะมากๆ จนเลือดมันไม่ลดเลยนะ เพราะว่ามัน regen เยอะนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นที่เอาเราอัปเดตกันมานะ ก็จะมีการเปลี่ยนผัง tree กัน แล้วก็ใช้เป็น Jewel ตัวนี้ ก็เดี๋ยวถ้าใคร search อะไรไม่เป็นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไอตัว search Jewel ไปเลยแล้วกัน เราไม่ได้ใช้ mod อื่นนะครับ ยืนยันใช้แค่ Techrot อย่างเดียวนะครับ ใน build เราลากมาอัพกันตรง Blood Magic ตรงนี้ แล้วอัพแค่นี้นะ mod อื่นไม่สำคัญสำหรับ build นะครับ อ่าก็เพื่อที่จะแบบเราจะได้ regen เพิ่มมหาศาลเลยนะครับ ตอนตอนเคลียร์ map ก็คือคุณจะโดดอย่างเดียวอ่ะ โดดแบบไม่ต้องสนใจไม่ต้องกดกดยาเลือดไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่โดดไปวันๆ คุณก็จะแทบจะอมตะแล้วนะครับ ถ้าไม่โดนโจมตี one shot อ่ะ build นี้ก็จะแทบแทบไม่ตายเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ตัว Keystone มันอ่ะมันมีข้อเสียตรงที่มันจะใช้เลือดเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ skill เราจ่ายเลือดเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ส่งผลทำให้ไอ้ link Bloodletting ของเราอ่ะบวก damage เยอะขึ้นไปอีก เท่ากับว่า build มันแรงขึ้นนะครับ ถ้าถ้าเรานับแค่ skill ที่ link กับ Bloodletting นะ build จะแรงขึ้นมามหาศาลเลย เพราะว่าเราจ่ายเลือดเยอะมากอย่าง Leap Slam ผมตอนนี้ใช้เลือดตั้ง สามพัน กว่าๆนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ extra damage แบบ หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะมันเยอะมากๆ มันเยอะจนแบบเวอร์วังไปแล้ว แล้วก็นอกจากมันจะแรงขึ้นแล้วมันก็จะถึกขึ้นด้วย เวลาเราเคลียร์ map อะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะง่ายขึ้นพอสมควรนะครับ ก็เปลี่ยน Passive Tree ตรง Pathing ตรงนี้เราจะไม่เข้าไปตรงนี้แล้ว เพราะว่าเราต้องเสีย point ไป up regen ตรงนี้แล้วก็ลากมาตรงนี้ด้วย ยอมเสีย damage แถวๆนี้ไปนะครับ แล้วก็ไอ้ตรง weapon หนึ่งอ่ะผมก็ยอมเสีย damage ไปอีกเพื่อไป up regen ตรงนี้เพิ่ม เพื่อให้มัน regen ให้เยอะที่สุด เวลาเคลียร์ map มันจะได้แบบรู้สึกปลอดภัย ตอนนี้คุณก็จะไม่ต้องกังวลแบบโดดไปแล้วตายกลางวงมอนอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าถ้าไม่โดน one shot อ่ะ build นี้แทบจะแทบจะแบบเอาไม่ลงแล้ว มัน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 จะเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ คุณก็จะโดดโดดเล่นแบบเปลี่ยนสไตล์การเล่นอ่ะ จากปกติเราจะเล่นแบบเดินเดินกิ้งกิ้งตีแล้วดอลนโดนมอนตีใช่ไหมกลายเป็นแบบว่าเราก็โดดไปได้ทั้ง map เลย คุณไม่ต้องสนใจครับ เราโดดแรงมากๆอยู่แล้ว อ่าแล้วก็พวก link skill ผมเปลี่ยนใส่นิดหน่อยนะครับ ก็คือใส่เป็น Change to Poison ไปใน Leap Slam ด้วย มันจะได้เวลาเหยียบมอนแล้วมันติดพิษเนี่ย มอนมันจะเคลียร์ map ดีขึ้นจาก Carrier of Plague นะ มันก็จะแบบตายง่ายขึ้น ตายเยอะขึ้น เราไม่ได้สนใจตัว damage อะไรของมันมากอยู่แล้ว มันเอาไว้เคลียร์ map เฉยๆนะครับ อ่า แล้วก็ Fist of War ผมใส่เป็นขั้น สาม เลยเพราะว่ามันใช้ mana เยอะกว่าขั้น สอง ขั้น สอง มันใช้ ร้อยห้าสิบ เปอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นใช้ขั้น สาม ไป ถึงมันจะติดไม่ค่อยบ่อยแต่ว่ามันใช้ mana เยอะ ใช้ mana เยอะเท่ากับมันใช้เลือดเยอะนะครับ เราจะได้ถึกขึ้น แล้วก็โดยรวมๆแล้วมันแรงขึ้น อ่า มันอาจจะ มันอาจจะติดไม่ค่อยบ่อย แต่ว่ามัน มันก็แต่มันใช้ mana เยอะตลอดเวลาไง มันทำให้เลือดเรา regen ได้เพิ่มขึ้น อ่ะ ก็ประมาณนี้เป็นอัปเดตเวอร์ชันของ build นะครับ คือใส่ Jewel Timeless มา อธิบายคร่าวๆของ Timeless อ่ะ ไปแล้ว เรียบร้อย